คำว่าธรรมย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้หมายถึงคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ไม่ให้ประสบกับภัยหรือสิ่งไม่ดีอันใด แต่หมายถึงสติคุ้มครองจิตของผู้ประพฤติธรรมนั้น เพราะเมื่อกรรมไม่ดีในอดีตที่เคยทำส่งผล ภัยหรือสิ่งไม่ดีก็ย่อมเกิดเป็นธรรมดา ไม่มีใครหนีกรรมพ้น เพราะไม่มีใครใหญ่เกินกรรม แม้พระพุทธเจ้าก็ยังหนีกรรมไม่พ้น แต่สำหรับผู้ประพฤติธรรมที่ถูกต้อง เมื่อภัยหรือสิ่งไม่ดีใดๆเกิดขึ้นกับตน สติจะช่วยคุ้มครองจิตไม่ให้ทุกข์ที่เกิดจากภัยหรือสิ่งไม่ดีนั้นๆเข้ามากล้ำกรายทำร้ายจิตได้ ส่วนจะคุ้มครองได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกำลังสติที่ประพฤติปฏิบัติมานั่นเอง ดูหนังฟังเพลงก็ปฏิบัติธรรมได้ ทำอย่างไร ทำได้โดยให้พยายามรักษาความรู้สึกตัวไว้ ไม่อินไปกับอารมณ์ของตัวละครหรือทำนองเพลง ทั้งไม่อินไปกับอารมณ์ตัวเองที่เกิดจากการดูหนังหรือฟังเพลงนั้นๆ ให้เห็นและเฝ้าดูอารมณ์ที่เกิด ไม่แส่สายเข้าไปคลุกวงในด้วย คำว่าอินก็คือการส่งจิตออกนอก ถ้าทำได้สติจะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น การรู้เท่าทันอารมณ์จะดีขึ้นตามลำดับ แล้วอรรถรสจากการดูหนังฟังเพลงจะค่อยๆจืดชืดลงเอง จะพบรสชาติความสุขที่แปลกใหม่เกิดขึ้นในจิต นั่นคือรสแห่งความสงบ หรือรสแห่งธรรมนั่นเอง ความกลัวก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง บางคนจะทำดีอะไรสักอย่าง ก็ยังกลัวนั่น กลัวนี่ กลัวคนนั้นจะว่า กลัวคนนี้จะไม่พอใจ หวาดกลัวที่จะทำความดี ปล่อยให้ความกลัวมามีอำนาจเหนือจิตใจ หากชนะความกลัวที่จะทำดีไม่ได้ แล้วจะชนะอารมณ์อะไรได้เล่า บางคนบอกว่าปฏิบัติธรรมแต่กลับกลัวที่จะทำความดี แม้ความดีเพียงเล็กน้อยก็ยังหวาดกลัวที่จะทำ เรื่องที่จะหวังความก้าวหน้าในการปฏิบัติจึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพราหมณ์พ่อแม่ลูก ท่านรู้ว่าถ้าแสดงธรรมในขณะนั้น จิตพ่อแม่จะหยั่งลงในธรรม ส่วนลูกจะต่อต้านไม่พอใจในธรรมที่แสดง และจะปรามาสในธรรม เมื่อตายแล้วจะไปลงนรก ท่านก็ดำริว่าจะเอาอย่างไร ถ้ามัวแต่สงสารคนจะลงนรกไม่ต้องสอนกัน การบรรลุธรรมของท่านก็ไม่มีประโยชน์ ท่านเห็นว่านรกนั้นคนที่ประมาทในกรรม ปรามาสในธรรมก็ไปกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่นิพพานนี้มันไม่ได้มีโอกาสไปกันง่ายๆ สุดท้ายท่านจึงแสดงธรรมแก่พราหมณ์นั้น ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม เป็นการเห็นด้วยญาณทัศนะ ไม่ใช่เห็นด้วยคิดเอา หมายเอาว่าเห็น และเมื่อเห็นจริงแล้ว ก็จะเห็นตลอดไป จะเห็นการทำงานของมัน เห็นอายตนะมันทำงานอย่างไร เวทนาตัณหาเกิดอย่างไร ภพชาติเกิดดับอย่างไร มันจะเห็นตลอดโดยไม่ต้องกำหนดหรือตั้งใจจะให้เห็น ด้วยเหตุนี้พระอานนท์ผู้ที่บรรลุโสดาบันแล้วจึงทูลพระพุทธเจ้าว่า ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นของง่าย เพราะท่านเห็นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ที่คนเราทุกข์ก็เพราะไม่รู้จักทุกข์ ถ้ารู้จักทุกข์ เห็นว่าทุกข์ ในวงเล็บเห็นด้วยญาณทัศนะ มันไม่มีอะไร ก็จะอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์ ที่จิตใจคนไม่เคยสงบ ก็เพราะไม่รู้จักรักษาใจ ถ้ารู้จักรักษาใจให้อยู่กับรู้หรือสติได้ จิตใจก็จะสงบลงเองโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าวัดเข้าวา นั่งหลับตาภาวนาอะไรเลย ในทางโลก เวลาพบคนที่หงุดหงิด ฉุนเฉียว โมโหง่าย คนที่อยู่ด้วยก็จะเกิดอารมณ์ หงุดหงิด ฉุนเฉียวไปด้วย เพราะขาดสติที่จะรู้เท่าทัน แต่ในทางธรรมจะใช้โอกาสที่เห็นอารมณ์นั้นมาแก้ไขตนให้มีสติรู้เท่าทัน เมื่อแก้ไขได้จิตก็จะสงบเยือกเย็นด้วยอำนาจสติ และจะสงสารสมเพชคนที่ฉุนเฉียวโมโหง่ายดังกล่าว เพราะจะเห็นเขาหาเรื่องก่อไฟเผาใจ ทำร้ายใจตนเองอยู่ตลอดเวลา คนที่โกรธง่าย ฉุนเฉียวง่าย คือคนที่ไม่รักตนเอง ทำร้ายเผาใจตนไม่พอ ยังทำร้ายร่างกายตนอีก เพราะความโกรธย่อมนำโรคร้าย เช่นมะเร็งมาสู่ตนได้ คนที่แม้ขนาดตนเองยังไม่รัก แล้วจะไปรักใครจริงได้ เวลาบอกว่าอย่าประมาทในกรรม ปรามาสในธรรมนะ กรรมมันจะพาไปลงนรกได้ คนฟัง คนอ่านก็จะหัวเราะ แต่พอถึงเวลาไปจริง ก็เห็นร้องไห้ โหยหวน ทุรนทุราย ไม่เห็นหัวเราะเหมือนตอนมีชีวิตอยู่เลยสักรายเดียว คำภาวนาใดๆก็ไม่สู้คำว่า สักแต่ว่า เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ยินดีก็สักแต่ว่ายินดี ยินร้ายก็สักแต่ว่ายินร้าย เห็นอารมณ์ทั้งปวงก็สักแต่ว่าอารมณ์ หากทำได้เนืองๆ จิตจะเป็นกลางขึ้นเองโดยอัตโนมัติ จนพบจิตพบธรรมในที่สุด เมื่อใดที่เห็นตนเห็นอารมณ์ว่าไม่มีอะไร อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในตนในอารมณ์จะจางคลายลงเองโดยอัตโนมัติเช่นกัน เมื่ออุปาทานจางคลาย ทุกข์ก็จางคลายจนถึงที่สุดของมัน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีโลกหนีอารมณ์ แต่ทรงสอนให้อยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทันต่างหาก ให้รู้เท่าทันว่า เมื่อมีลาภมียศก็อย่าหลงระเริง เพราะลาภยศย่อมเสื่อมได้เป็นธรรมดา มีคนสรรเสริญก็อย่าหลงระเริง เพราะสรรเสริญย่อมเสื่อมเป็นนินทาได้เป็นธรรมดา มีสุขก็อย่าหลงระเริง เพราะสุขย่อมเสื่อมเป็นทุกข์ได้เป็นธรรมดา เมื่อรู้เท่าทันว่าธรรมดาของสิ่งเหล่านี้หาความแน่นอนไม่ได้ ย่อมเสื่อมได้เป็นธรรมดาเช่นนี้ เมื่อถึงเวลาที่สิ่งเหล่านี้เสื่อมดับไป ใจก็จะอยู่กับความเป็นธรรมดาของโลกได้โดยไม่ทุกข์ มีคนเข้าใจว่า ข้อธรรมที่ออกมาเผยแผ่มากมายอยู่หลายปี นับข้อธรรมได้เป็นพันข้อนั้น คงมาจากการไปนั่งคิด นั่งค้น นั่งปรุง ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะเมื่อใดที่คิด เมื่อนั้นย่อมไม่เป็นธรรม เมื่อใดที่หยุดคิด เมื่อนั้นแหละจึงเป็นธรรม ข้อธรรมทั้งปวงออกมาจากจิตที่หยุดคิด ไม่ได้ออกมาจากความคิด ส่วนข้อคิดออกมาจากความคิด ไม่ได้ออกมาจากจิตที่หยุดคิด ข้อธรรมกับข้อคิดจึงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าเจริญสติอย่างถูกต้อง จนจิตหยุดคิดได้เมื่อใด จะหายสงสัยในสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น เมื่อใดที่จิตปุถุชนปรุงแต่ง เมื่อนั้นภพชาติย่อมเกิด จิตปุถุชนปรุงแต่งตลอดเวลา ภพชาติจึงเกิดดับตลอดเวลาทุกขณะจิตแม้ในยามหลับนอน จิตกับวิญญาณคนละอันกัน ผู้ใดสอนว่าจิตกับวิญญาณคืออันเดียวกัน แสดงว่าผู้นั้นยังแยกจิตออกจากขันธ์ห้าไม่ได้ ยังไม่พบจิตพบธรรม ยังไม่เห็นด้วยญาณทัศนะว่า จิตกับวิญญาณคนละอันกัน ยังไม่บรรลุธรรมอะไรเลย แม้โสดาบันก็ยังไม่บรรลุ พวกฤาษีชีไพร แม้นั่งสมาธิจิตสงบอยู่ได้เป็นวันเป็นคืน จิตก็ยังปรุงแต่งอยู่ เป็นการปรุงแต่งความสงบ ภพชาติจึงย่อมเกิดเป็นธรรมดาเช่นกัน เมื่อตายไปก็จะไปเกิดเป็นพรหมนั่นเอง ที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ก็เพื่อมาสอนให้เจริญสติจนจิตหยุดปรุงแต่ง จะได้ไปให้มันเกินพรหม คือหยุดภพ หยุดชาติ หยุดเกิด หยุดตายเสียได้ ที่เรียกว่านิพพานนั่นเอง อาจารย์คะ ประเทศไทยมีโอกาสจะเหมือนประเทศจีนไหมคะ ที่ตอนนี้เกิดโรคระบาดยังจัดการไม่อยู่ ผู้คนล้มตายกันเยอะแยะไปหมด ทำให้เกิดจิตตกเป็นกังวลมากเลยค่ะ ขอความเมตตาชี้แนะด้วยค่ะ ตอบ อย่ากังวล ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ถ้าหมดอายุไขไม่ตายด้วยโรคระบาด ก็ต้องตายด้วยโรคอย่างอื่น หรือตายด้วยอุบัติเหตุ หรือมีเหตุอื่นต้องตาย ข้อสำคัญอย่าไปสร้างกรรมหนัก อันเป็นการบั่นทอนอายุไขก็แล้วกัน ทั้งอย่าประมาทในกรรม ประมาทในการใช้ชีวิต ให้เป็นอยู่ด้วยทาน ศีล เจริญสติภาวนา เมื่อหมดอายุไข หากยังไม่บรรลุธรรม ก็ยังพอมีอะไรติดตัวไปบ้างนะ ถาม ขณะปฏิบัติอยู่ทุกวันมีคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า ควรรีบเร่งความเพียรค่ะ พิจารณาดูแล้วเห็นว่าอาการนี้เป็นความอยาก ความมีอัตตาตัวตน ได้คำตอบว่า การรีบเร่งความเพียรคือการมีสติอยู่ทุกเวลา เห็นการเกิดดับของอารมณ์อยู่ทุกปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเร่งปฏิบัติอะไร รบกวนท่านช่วยชี้แนะด้วยค่ะ ตอบ การมีสติอยู่ทุกเวลา เห็นการเกิดดับของอารมณ์อยู่ทุกปัจจุบันขณะ นี่แหละคือการเร่งความเพียรแล้ว สาธุ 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 พระอรหันต์เมื่อนิพพานจิตไม่ได้เกิดไม่ได้ดับ เพราะจิตนั่นมันมีอยู่เดิมแล้ว เพียงแต่ไม่บริสุทธิ์ เมื่อละอวิชชาได้จิตจึงบริสุทธิ์ นิพพานแล้วขันธ์ทั้งหมดดับเหลือจิตที่บริสุทธิ์ เหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พระอรหันต์เมื่อนิพพานแล้วคำว่าจะเกิดดังนี้ไม่ควรเลย คำว่าไม่เกิดดังนี้ก็ไม่ควร คำว่าเกิดก็มิใช่ไม่เกิดก็มิใช่ เพราะว่าจิตของเดิมมันมีอยู่แล้วนั่นเอง พบจิตพบธรรมจะหายสงสัยในสิ่งที่กล่าว ความคิดคิดได้สารพัดอย่าง ทั้งคิดดีคิดไม่ดี หน้าที่เราคือเฝ้าดูมันอย่าบ้าไปกับมันเท่านั้นเอง เพราะไม่ว่ามันจะคิดดีคิดไม่ดีสุดท้ายมันก็ดับลงเหมือนกันหมด บางคนนี้น่าสลดสังเวชใจ เอาความคิดแบบโลกโลกมาตัดสินคนทางธรรมเพราะเพียงแต่เห็นลักษณะภายนอก ธรรมที่บอกว่าสนใจได้อ่าน นอกจากตนจะสลัดทิ้งเกลี้ยงไม่เหลือหลอแล้ว ยังเป็นการสร้างกรรมหนักให้กับตัวเองอย่างไม่รู้ตัวอีกด้วย ส่วนใหญ่คนเราเมื่อทำดีแล้วมีคนชมก็จะหลงระเริงไปกับคำชมนั้น แต่พอมีคนติเตียนทำนองว่าทำดีเพื่อเอาหน้าบ้างอยากดังบ้างทำดีเกินไปบ้างหรืออื่นๆก็จะเป็นทุกข์เป็นร้อนไปกับคำติเตียนนั้น อันที่จริงแล้ว ใครจะชมจะติเตียนด่าว่าก็เป็นเรื่องความคิดความสูงต่ำของจิตใจของเขาเหล่านั้น ไม่ใช่เรื่องของเราเลยสักนิด จึงไม่ควรหลงระเริงไปกับคำชมหรือทุกข์ร้อนไปกับคำติเตียนที่ไร้สาระนั่นเลย เมื่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง ทางโลกบางคนก็จะสมน้ำหน้า บางคนก็สงสารเห็นอกเห็นใจ บางคนก็เฉยเฉยไม่รู้สึกยินดียินร้าย แต่ทางธรรมมันเป็นเพียงการชดใช้กรรมเก่าของเขาคนนั้นเท่านั้นเอง พระอริยะเจ้านั้นท่านไม่มีอะไรกับใคร ใครมีอะไรกับท่าน ท่านก็ไม่มีด้วย คนที่มีก็รับกรรมหนักไปแต่ฝ่ายเดียว ส่วนผลแห่งกรรมหนักจะเป็นอย่างไรนั้น ตายไปก็ย่อมจะรู้เอง มีคนสงสัยว่าทำไมเอาธรรมะไปลงให้กลุ่มเพื่อนทางโลกอ่าน ทั้งๆที่น้อยคนจะเห็นค่า ตอบว่า เป็นการทำหน้าที่ของเพื่อนที่เคยช่วยเหลือกันมา เป็นพี่เป็นน้อง ร่วมทุกข์ ร่วมสุข เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันมา วันนี้แม้เขาอาจไม่เห็นค่า แต่วันหนึ่งข้างหน้าเขาจะเห็นค่า แท้จริงแล้วธรรมที่ลงให้อ่านไม่ได้เสียหายไปไหน แม้เขาจะสงสัยกังขาไม่เห็นค่าในวันนี้ แต่มันก็จะเป็นอุปนิสัยติดตัวในวงเล็บจิต เข้าไปตลอด จนวันหนึ่งในอนาคตการข้างหน้า ธรรมะปรากฏแก่ใจเขา เห็นรูปนามตามจริง ก็จะเห็นค่าในธรรมที่ลงให้อ่านในวันนี้ด้วยตัวเขาเอง ถาม เวลาดูทีวีรายการต่างๆ แล้วเกิดอาการยิ้ม หัวเราะ หรือน้ำตาซึมขึ้นมา ก็รู้สึกตัวได้เร็ว แล้วหยุดอาการเหล่านั้น มีความรู้สึกเหมือนเป็นการกดข่มอารมณ์เลยค่ะ เพราะรู้สึกหนัก แต่พอถอยออกมาแล้ว มองใหม่ว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้น มันเป็นแค่อาการหนึ่งที่เกิดขึ้นได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วมันก็ผ่านไป จิตมันก็เลยโล่งค่ะ การที่มองแบบนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ตอบ ถอยออกมาเห็นอาการถูกต้องแล้ว ให้พยายามถอยออกมาอยู่กับความรู้สึกตัว พออยู่ได้ก็ไม่ต้องถอยแล้ว จะเห็นอาการก็สักแต่อาการ เห็นอารมณ์ก็สักแต่อารมณ์ มาแล้วไป เกิดแล้วดับ เท่านั้นเอง เมื่อเห็นก็จะไม่เป็น ที่เป็นก็เพราะไม่เห็น สาธุ สาธุ ถาม ครั้งหนึ่งมีคนถามหลวงปู่มั่นภูริทัตโตว่า ท่านรักษาศีลองค์เดียว มิได้รักษาถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด องค์ เหมือนพระทั้งหลายที่รักษากันใช่ไหม ท่านตอบว่า ใช่ อาตมารักษาเพียงอันเดียว เขาถามว่าที่ท่านรักษาเพียงอันเดียวนั้นคืออะไร ท่านตอบว่า คือใจ หมายความว่าอย่างไร ตอบว่า หมายความว่าผู้ที่พบใจ พบธรรม ก็จะรักษาใจอันเดียว ใจมันจะรักษาใจด้วยตัวมันเอง และจะพบว่าใจหรือจิตนั่นแหละ คือศีล คือสมาธิ คือปัญญา อยู่ในตัวของมันเองอย่างเสร็จสรรพ พร้อมมูลอยู่แล้ว โดยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรขึ้นใหม่อีกเลย ผู้ที่พบจิตหรือใจ พบธรรม จะรู้แจ้งชัดว่าอันไหนคือใจ อันไหนคือรูป อันไหนคือเวทนา อันไหนคือสัญญา อันไหนคือสังขาร อันไหนคือวิญญาณ เพราะมันแยกให้เห็นอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ต้องไปนั่งหลับตาภาวนา หรือกำหนดพิจารณาอะไรเลย เกิดมาเป็นชาวพุทธ ถ้าไม่รู้เรื่องของขันธ์ห้า ก็นับว่าเสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แม้จะเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล สวดมนต์ ทำสมาธิอยู่ร้อยปี ถ้าหากไม่รู้เรื่องของขันธ์ห้าแล้วไซร้ ก็ยังคงได้ชื่อว่าเสียทีอยู่นั่นเอง การเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นของยากยิ่งนัก เมื่อเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว ควรใช้โอกาสอันยากนี้ศึกษาปฏิบัติให้ถึงแก่นของศาสนา อย่าให้สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นเพียงตัวอักษรจารึกอยู่ในคัมภีร์ ถ้าเกิดมาแล้วเรียนหนังสือ ทำงาน สืบพันธุ์ มีครอบครัว มีลูกมีหลาน แล้วก็แก่ตายไป ก็ไม่ต่างอะไรไปจากไก่ตัวหนึ่ง พบใจคือพบธรรม ถึงใจคือถึงธรรม จะพบใจได้ต้องพบสติก่อน แม้นั่งภาวนาเข้ากรรมฐานอยู่ร้อยปี ถ้าไม่รู้จักสติ พบสติก็ไม่มีวันจะพบใจพบธรรม อย่างมากก็เป็นได้แค่ฤาษีนั่งหลับตาอยู่เท่านั้นเอง คำว่าพระอริยเจ้าหมายถึงผู้พบใจพบธรรม ได้แก่พระโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี และพระอรหันต์ พระอริยเจ้าไม่ได้หมายเอาเครื่องนุ่งห่มจีวรเป็นเครื่องหมาย แต่หมายเอาใจที่หยั่งลงในธรรมเป็นเครื่องหมาย ผู้เป็นฆราวาสหากเดินมรรคที่ถูกต้องในวงเล็บสัมมามรรค ก็สามารถพบใจ พบธรรม บรรลุธรรม ยังจิตให้ถึงซึ่งความเป็นพระอริยเจ้าได้เช่นกัน สมัยนี้มีการสอนการทำสมาธิแบบฤาษีกันมาก เราจึงเห็นแต่คนหนีโลก หนีอารมณ์ หนีความคิดไปติดที่ความสงบที่ไม่ชอบ ในวงเล็บมิจฉาสมาธิกันมากมาย ที่จะสอนสัมมาสมาธิแบบพระพุทธเจ้านั้นแทบไม่ค่อยมี ถ้าเป็นสมาธิแบบพระพุทธเจ้าแล้ว จะต้องสอนสัมมาสติก่อน เพราะสัมมาสติมาก่อนสัมมาสมาธิในวงเล็บในมรรคมีองค์แปด จึงไม่น่าแปลกใจที่คนปฏิบัติธรรมสมัยนี้ไม่มีใครบรรลุธรรม มีแต่คนปฏิบัติธรรมที่มากด้วยอารมณ์ความคิด อัตตา ตัวตนที่ยากจะแก้ไขได้ เป็นชาวพุทธอย่าติดอยู่แค่การทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล เพราะแก่นของศาสนาไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่อยู่ที่การฝึกจิต อบรมจิตด้วยสติ ยังจิตให้พ้นจากบุญจากบาปต่างหาก ธรรมะพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรมาก มีแต่จิตกับสังขาร ที่มีเรื่องทุกวันนี้ก็เพราะหลงว่าสังขารคือจิต เจริญสติแยกจิตออกจากสังขารได้ ก็จะเป็นวิสังขาร นั่นแหละเรื่องราวมันจึงจะจบ วิสังขารคตังจิตตัง จิตตถาคตอย่างลงวิสังขารแล้ว ไม่อยู่ในสภาพที่จะปรุงแต่งอะไรได้อีกต่อไป ภพชาติจบแล้ว กราบอาจารย์ทรงกลดครับ วันนี้มาฝึกการภาวนาเพื่อแยกจิตออกจากใจ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้ คือหาใจไม่เจอ ผมสามารถรู้สึกตัวได้ รู้ความนึกคิดขณะเดินจงกรม แล้วดึงกลับมารู้สึกตัวได้ดี แต่พอถามว่าตอนนี้ใจรู้สึกอย่างไร หาใจไม่เจอ ช่วยกรุณาชี้แนะด้วยครับ ตอบ อยู่กับความรู้สึกตัวมากๆ มีสติรู้เท่าทันอารมณ์มากๆ ไม่ต้องถามหาใจ เพราะการถามหาคือความคิดปรุงแต่ง ความคิดจะปิดความเห็น เมื่อทำมากเจริญมาก วันหนึ่งจะพบใจเอง พบใจคือพบธรรม วันใดพบใจจะพบว่าใจกับจิตอันเดียวกัน แต่จิตหรือใจกับขันธ์ห้าอารมณ์คนละอันกัน